เรียกมันหมด ไม่เรียกพี่เขาก่อนก็ต้อง2-3 เม็ดก่อน โอเค สวัสดีครับชาว YouTube ครับวันนี้เราไปเจอน้องหมานะครับที่ชอบเห่านะครับ และเราจะแก้ยังไงนะครับถ้าเรามีหมาที่ชอบเห่าเห่าไม่ว่าจะเป็นเห่าเราเองเห่าเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับหรือเห่าแขกที่มาบ้านเนี่ยครับเราจะมีวิธีการจัดการเขายังไงครับก่อนที่เราจะไปปราบเขานะครับเราลองสังเกต5หัวข้อนี้ง่ายๆครับที่จะปราบน้องหมาเราให้กลับมาไม่เห่านะครับข้อที่1นะครับก็คือเราปล่อยให้น้องหมาเนี่ยเขาเห่ามามากขนาดไหนนะครับคำว่ามากขนาดไหนก็คือเราปล่อยให้เขาเห่าเปะปะแล้วเราไม่สามารถ control หรือควบคุมเขาเนี่ยได้นานขนาดไหนแล้วนะครับบางตัวเนี่ยตอนเด็กๆก็ไม่เห่าครับพอเริ่มโตเนี่ยเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองเริ่มอยากรู้ว่าตัวเขาเองเนี่ยครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะอาจจะไม่ตั้งใจให้เขาเห่าครับแต่การปล่อยให้เขาทำหน้าที่และเราก็ไม่รู้จะเบรกเขายังไงครับอันนั้นแหละครับเรียกว่าการที่เราปล่อยให้เขาเห่ามามากขนาดไหนครับถ้าปล่อยให้เห่ามานานแล้วมากแล้วครับอาจจะต้องทำใจนิดนึงครับมันต้องใช้เวลาในการทำให้เขาปรับพฤติกรรมหรือลดความป้องกันลงจากพื้นที่เหล่านั้นนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแต่สามารถทำได้ครับถ้าเจ้าของตั้งใจครับอันที่2นะครับก็คือเห่าเพราะอะไรครับคำว่าเห่าเพราะอะไรนี่ไม่ได้แปลว่าเขาเห่านู่นเห่านี่แล้วเรารู้นะครับแต่ว่าเห่าเพราะอะไรเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าน้องหมาหลายๆตัวครับที่เห่ามั่วเนี่ยเพราะเขารู้สึกไม่ปลอดภัยครับ ไอ้ความรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเกิดขึ้นจากที่เขาคิดและเรียนรู้ครับไปเองนะครับว่าเขาคือจ่าฝูงเขาคือเจ้าของพื้นที่เพราะฉะนั้นคือเขารู้สึกว่าเจ้าของเนี่ยอ่อนแอกว่าเขาเขาก็จะทำหน้าที่ตามที่เขาเข้าใจนะครับทำตามหน้าที่หนักเบาไม่เท่ากันบางตัวถ้าแบบเห่าเยอะหน่อยก็จะเห่าเยอะมากแต่บางตัวต่อให้เจ้าของนะครับเขารู้สึกว่าเจ้าของอ่อนแอกว่าเนี่ยบางทีเขาอาจจะเห่าแบบป๊อกป๊อกแป๊กแล้วก็หยุดแต่บางตัวเนี่ยส่วนมากก็จะเห่านานเห่าดังแล้วก็เห่ายืดเยื้อมากครับซึ่งสิ่งที่2นี้เราก็ต้องควรจะยอมรับสภาพนะครับว่าถ้าเขาเห่าแล้วเราห้ามไม่ได้นั่นแหละครับแสดงว่าเขารู้สึกว่าเขาคือจ่าฝูงครับข้อที่3นะครับเราจะมาต่อด้วยภาษาร่างกายครับเราต้องมาดูครับว่า เวลาที่เขาเห่าเนี่ย หางเขาอยู่ใน position หรือตำแหน่งไหนนะครับเวลาถ้ามุดเขาเห่านะครับแล้วหางเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเส้นหลังเขานะแล้วเขาเห่าแล้วโบกเงี้ยครับเห่าไปเห่าไปอย่างเงี้ยครับแล้วโบกไปเงี้ยแสดงว่าเขาเข้าใจเต็มร้อยแล้วครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกต้องแล้วมาถูกทาง ไอ้อย่างเงี้ยครับจะปรับค่อนข้างยากเพราะว่าเหมือนกับว่าอารมณ์หรือ emotion เขาเนี่ยเขา confident มากเขาเห่าไปเขาร่าเริงไปเขาเต็มที่กับ emotion นั้นหรืออารมณ์นั้นนะครับแต่ถ้ามุดเขาเห่าเห่านะครับแล้วสัญญาณหางนะครับยังชี้ลงคือตกอยู่ไอ้อย่างนี้แหละครับจะปรับง่ายกว่าที่หางขึ้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่างนี้สุนัขเห่าไปแล้วยังคิดครับยังไม่ตกผลึกครับว่าตกลงสิ่งที่เขาทำเนี่ยถูกไม่ต้องไหม แต่อย่าลืมนะครับถ้าเห่าไปแล้วหางมุดเข้าก้นนะครับมุดเข้าก้นคือเขาเห่าด้วยความกลัวครับแสดงว่าจริงๆแล้วน้องหมาตัวนั้นนะไม่ได้อยากเป็นจ่าฝูงเลยแต่เขารู้สึกไปเองและคิดไปเองว่าเจ้าของอ่อนแอกว่าต่อให้เขาขี้กลัวขนาดไหนครับเขาก็ต้องทำหน้าที่ครับโดยที่หางมุดเข้าก้นนะครับเห่าหางมุดเข้าก้นเห่าไปถอยไปนะตำแหน่งของหางทั้ง3แบบนี้ครับจะเป็นตัวบ่งบอกครับให้เจ้าของได้รู้ครับว่าอ๋อหมาตัวเองตอนเนี้ยมันเป็นแบบไหนครับข้อ4นะครับเราจะปรับจังหวะครับปรับจังหวะในที่นี้ก็คือเราจะปรับให้น้องหมาเริ่มกลับมาคิดครับว่าเจ้าของแข็งแรงกว่าเขา เวลาที่เราจะปรับให้เจ้าของกลับมาคิดว่าแข็งแรงกว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายวิธีหลายเฉดหลายจังหวะหลาย tempo นะครับ tempo คือจังหวะนะครับจังหวะในการใส่เนี่ยรีบมากไปก็ไม่ดีครับช้าไปหมาก็ไม่เข้าใจครับต้องกลางๆและคำว่ากลางๆเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงครับคือมันต้องดูน้องหมาตัวนั้นๆครับว่าเราจะใส่จังหวะนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงล็อกใช่ไหม เพราะฉะนั้นคือเวลาที่เราจะปรับน้องหมาที่คิดว่าตัวเองเป็นจ่าฝูงครับปัญหาหลักๆคือเจ้าของต้องดูให้ออกเองครับหรือถ้าผมเห็นเนี่ยผมจะยังบอกได้ว่าเจ้าของเขามีน้องหมามีจังหวะแบบนี้ซึ่งเจ้าของก็มีจังหวะแบบนี้ซึ่งเราจะเชื่อมกันตรงกลางครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งมีชีวิตครับมันต้องอาศัยหลักการลิงก์กับเจ้าของครับถ้าเราปรับแค่น้องหมานะครับน้องหมาก็จะเก่งอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวครับแต่ถ้าเจ้าของไม่รู้จังหวะอะไรเลยน้องหมาก็จะเชื่อแต่ ครูฝึกหรือผมซึ่งเจ้าของจะทำไม่ได้ครับถ้าครูฝึกไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือเจ้าของต้องรู้จังหวะหมาตัวเองแล้วต้องทำทบทวนได้ทุกวันครับข้อ5ครับ จากที่ข้อ4นะครับเราปรับให้น้องหมาเนี่ยเริ่มยอมรับเจ้าของมากขึ้นพอยอมรับเจ้าของมากขึ้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มเห่าน้อยลงเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของพื้นที่ไม่ให้จ่าฝูงที่จะสามารถตัดสินใจเองก็ได้คราวนี้ครับพอน้องหมาเริ่ม fade out หรือเริ่มดีขึ้นเนี่ยครับเราจะให้เจ้าของกระบวนการ cheer up ครับ cheer up เนี่ยเราก็จะใช้ขนมเพราะฉะนั้นคือสังเกตดีๆนะครับผมจะให้น้องหมาปรับความคิดกับเจ้าของก่อนข้อ cheer up นะครับหรือใส่ reward ลงไปเราจะไม่ใช้ reward เป็นตัวนำนะครับเพราะว่าถ้า reward เป็นตัวนำเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของไม่ถือ reward หรือไม่ถือขนมนะครับเขาจะไม่เบรกเขาจะไม่โฟกัสเลยครับเราต้องการให้น้องหมาคิดตกผลึกยอมเจ้าของก่อนก็ใส่จังหวะครับที่เจ้าของสามารถใส่ cheer up หรือบอกเขาถูกทางว่าเอ้ยถ้าหยุดนะจะได้ขนมมากขึ้นนะครับโอเคอธิบายไป5ข้อแล้วเราไปดูตัวอย่างจริงๆพร้อมกันครับกับน้องหมาปลอมที่เห่าเก่งมากเจ้าของ พยายามห้ามแล้วห้ามไม่ได้ปล่อยมาเป็นปีๆนะครับมาดูว่าเราจะมีวิธีการจังหวะกับน้องปอมตัวนี้ยังไงย้ำอีกทีนะครับสุนัขแต่ละตัวมีจังหวะนิสัยไม่เหมือนกันดูแล้วนำไปปรับใช้นะครับกับสุนัขของท่านเองครับว่าแล้วไปชมกันดีกว่า
นะครับ โอเคเดี๋ยวเจ้าของนำผมไปก่อนเดี๋ยวผมเดินตามไปผมอยากจะรู้ reaction เขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปจับ คือเราที่เราไม่จับอะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ความหมายเขาเปลี่ยนผมเชื่อว่าเวลาเชลวี่เขาเห่าอะผมว่าคุณเจ้าของอะพยายามปลอบ เสมอทำตัวไม่ถูกเพราะตอนนี้เขาทำตัวไม่ถูกนะเพราะว่าเขาไม่ได้ล็อกเป้าผมเขาว่าไม่ล็อกเป้าคือเขาไม่ได้มองเพื่อจะเห่าผมอย่างเดียว นึกออกไหมเขามองเหมือนกับให้คนช่วยให้คนช่วยคนช่วย น้องสวัสดีค่ะน้องคนนี้เหรอที่โดนงับ
ใช่ค่ะ
โอเค เชลวี่เราเคยใส่สายจูงเคยทำอะไรไหมครับ
เวลาพาออกไปด้านนอกใส่สายจูงตลอด
แสดงว่าอยู่ในบ้านเราไม่เคยบังคับด้วยสายจูง โอเคอันนี้คือเขามั่วไม่เป็นปัญหาตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
ผมไม่ทำอะไรเลยผมขยับกระเป๋าผมถึงบอกไงว่ามันไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นแต่ว่าความเข้าใจมันคลาดเคลื่อนว่าทุกครั้งที่ใครมาห้องนี้ครับหรือบริเวณนี้จะต้องเสียเหลี่ยมมันหมดไม่เรียกชื่อเขาก่อนก็ต้องเดินหนีออกไปเพื่อให้มันจบถูกไหมเราจะเห็นว่าเวลาผมชวนลิลินคุยทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเขายังเห่าผมอยู่เป็นเรื่องปกติถูกไหมแต่คราวนี้อย่างที่บอกคือเขาเห่าอะครับแล้วดูหูสามเหลี่ยมอันนั้นคือ confidence จังหวะอย่างเนี้ยเราจะไม่ให้ขนม โอเคไหมคอน้องหมานะมันจะไม่เจ็บเลยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ต้องการให้เขาเจ็บแต่เราจะ control เรื่องความคิดเขาให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาทำผิดเขาจะโดนใส่สายจูงโอเคไหมพอเขาไม่ทำผิดเราจะไม่ใส่คราวนี้สิ่งที่เขาจะคิดก็คือเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงการโดนใส่สายจูงนะมุดหัวเชลวี่อย่างนี้ใช่ไหมเชลวี่อย่างนี้ใส่หัวอย่างนี้นะให้สายมันอย่างนี้ ที่พื้น
ต้องรัดคอมันปะคะ
ไม่จำเป็นต้องรัดครับเอาแค่คล้องไหมอ๋อจับสายไว้แต่วางเชลวี่ไว้ที่พื้น แต่ดึงไปดึงเลยดึงทีเดียวปุ๊บแล้วรีบหย่อนใช่ใช่ คราวนี้ไปหางชี้ลงคือคิดนะ โอเคป่ะแล้วตอนนี้จะเห็นว่าพอเขาเห่าผมทีหนึ่งเขาหันมองคุณนันทีหนึ่งเพราะเขาเช็คดูว่าเขาทำอะไรได้ขนาดไหนโอเคไหม คุณนันดึงเวลาเขาเห่าเขาไม่เห่าผมแล้ว อ่ะดึงไปด้านใน แล้วหย่อนใช่รีบดึงไม่ปัญหาค่อยๆไปค่อยๆไปเช็คทีละเรื่องก่อนถ้า standby นะครับก็คือผมอยากจะให้เชลบี้เนี่ยไปข้างนอกไปไหนก็ตามที่อยู่ในสายจูงเนี่ยผมอยากให้เชลบี้อยู่ซ้ายมือคุณนันคุณนันลองดูซ้ายมือ ดึงมาซ้ายมือปุ๊บแล้วหย่อนใช่ สมมติซ้ายมือแล้วหย่อนเราเห็นอะไรบ้างอ้อน ขออันนี้คือเคาน์เตอร์กับ คุณนันต้องห้ามยอมคุณนันห้ามอยู่ซ้ายคืออะไรเราจะให้เชลบี้เขารู้ครับว่าถ้าต่อไปเนี้ย จะทำอะไรเนี่ยขออนุญาตคุณนันก่อนเพราะตอนนี้คุณนันเลี้ยงแบบฟรีสไตล์มากรักมากถูกไหมคราวนี้พอรักมากๆปุ๊บเนี่ยน้องหมามันคิดเอออไปเองครับว่ามันคือจ่าฝูง มันจะเรียนรู้จากความสองอย่างนะตั้งแต่ลูกสุนัขเอาหย่อนนิดนึง เจ๋ว่ามันหยุดเห็นปะแล้วมันเครียดหายใจแรงแล้วก็หางชี้ลงคือคิดถ้าสุนัขกลัวมีอยู่ท่าเดียวครับคือหางจุกเข้าก้นแล้วตัวงองอถ้าหางไม่จุกก้นไม่ตัวงอแสดงว่าไม่ได้กลัว เวลาเราดูอะไรเราดูจากหางเขานะเห็น eye contact ไหม eye contact คืออะไรอยู่ๆมองหน้าคุณนันแล้วยกหน้าไม่ใช่มองอย่างนี้นะไม่ใช่มองด้วยตาแบบลายๆนะ อันนี้มันถือว่าไม่สวยนะแต่ว่าที่ให้พักอะเพราะว่าไอ้เจ้าเนี้ยมันไม่เคยโดน force คุณนันดันยืดดึงมาดึงข้างๆดึงมาเลยดึงมาอย่าคุยปุ๊บแล้วหย่อน ดึงพอเดินหนีดึงแล้วหย่อน สิ่งที่ผมต้องการนะครับให้เขารู้สึกตัดใจเรื่องพละกำลังว่าเขาไม่สามารถเลือกจุดอื่นได้นอกจากยืนคู่กับเราสุนัขจะเชื่อฟังเจ้าของอยู่แค่2เรื่องครับในจังหวะแรกคือ1เรื่องของพละกำลังจะเห็นว่าพอคุณนางดึงทีนึงปุ๊บมันสู้ถูกไหมนั่นแหละคือมันลอง challenge ด้วยแรงอย่างที่2คือเรื่องของจังหวะส่วนมากน้องหมาจะคิดว่าเขาคุมจังหวะคนได้เสมอเป็นจังหวะที่1อย่างเช่นเห่าเห่าอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็จะเห็นแล้วก็กังวลแล้วก็จะวิ่งขึ้นมาข้างล่างมาคุยกับมันอย่างเงี้ยครับเชลบี้เขาจะเข้าใจว่าเขาเห่าเป็นจังหวะหนึ่งแล้วมีคนขึ้นมาสนองเขาจังหวะ2ตอนนี้เราจะตัดก็ทิ้งทั้ง2เรื่องนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดทิ้งเขา2เรื่องนี้ได้ครับเขาจะเริ่มรู้สึกถึงความแข็งแรงของเรานี่เขาเห่าอย่างเงี้ย คุณนันลองหมุนเลย หมุนหมุนเราเขารอบตัวแต่เราไม่ต้องหมุนตามนะใช่หมุนรอบตัวใช่แล้วหมุนรอบพอโผล่ซ้ายมือโอเคแล้วรีบหย่อนใช่อย่างนี้ทีละรอบ ถ้ามุดเราหยุดทีละรอบเห่าอีกเราจะหมุนอีกเพื่อให้เขาคิดว่าเอาไหมถ้าลองเลิกเห่าไหมถ้าเลิกเห่าแม่นันก็ไม่ยุ่งกับเธอนะคราวนี้เราสอนให้สุนัขคิดเราไม่ได้สอนสุนัขกลัว เขามีสิทธิ์เลือกครับว่าเขาเข้าใจที่เราต้องการไหมเราทำอย่างที่บอกครับเราจะดูความกลัวของเขาด้วยถ้าปลายหางไม่ได้มุดเข้าก้นอย่างเงี้ยดึงดึงอย่าให้เขาปล่อยเขาเดินอย่าให้เดินดึงดึง ดึงเข้าไปเลยดึงยืนคู่ใช่แล้วหย่อน ถ้า stand by จะทำให้น้องหมามีการโฟกัสเห็นไหมยกหน้ามองหมุนรอบเบาๆทุกครั้งที่เราหมุนนะครับเขาไม่ร่วมมือคือ challenge ด้วยแรงแล้วก็หย่อน ใช่ เห็นไหมเริ่มมีการ eye contact มอง เราจะเริ่มสอนให้เขาคิดนะเดี๋ยวผมจะลองหลบดูนะถ้าเขาเห่าก็หมุนแต่ถ้าเขาไม่เห่า ลองใช้คำพูดชมเชลบี้อะครับโดยที่ไม่ต้องจับตัวนะนั่งหมอบลด defense เห็นไหม เริ่ม relax มากขึ้น อันเนี้ยวิธีนี้เล่นด้วยสมองทำน้อยมากครับเราจะทำอย่างนี้ก็ต่อเมื่อเขาทำ error หรือทำพฤติกรรมที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ได้ดุเขาตลอดเวลามันจะไม่มีความเครียดสะสมโอเคไหมผมลองเฉยๆนะรู้ได้ไงว่ามันรู้สึก relax จริง สิ่งที่กำลังจะพูดก็คือตอนนี้ครับคุณนันเป็นคนเลือก position ให้มันอยู่คือซ้ายมือคู่กันไม่ได้ปล่อยปะเปะปล่อยเปะว่านอนตรงไหนก็ได้ถูกไหมเขาลองแล้วนะตอนแรกเขาลองแล้วเวลาคุณนันจะจัดท่าอยู่ซ้ายมือมันลองแล้วตรงนี้ได้ไหมว่าตรงนี้ได้ไหมว่าเราตัด power เขาทิ้งไม่ได้ตรงนี้ ปุ๊บพออยู่ตรงนี้ปุ๊บแล้วมีการลด defense แสดงว่ามันเริ่มเข้าใจครับว่าอ๋อ ฉันสู้แม่ไม่ได้ และฉันก็จะพยายามไม่หาเรื่องใส่ตัวว่าถ้าฉันเห่าก็คือจะโดนเราจะลองนะครับค่อยๆ test นะได้ที่สูงค่ะแล้วก็ชมเก่งมากลูก เอาอุ้มขึ้นมาแล้วก็ค่อยถอดสายก็ได้หรือจะถอดสายตรงนั้นก็ได้แล้วแต่ นั่งปกติใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตปกติอย่างเงี้ยครับเขารู้สึกว่าเขายังเป็นจ่าฝูงอยู่ไหมถ้าเป็นจ่าฝูงอยู่เนี่ยเขาจะต้องมองผมไม่ใช่มองคุณนันเห็นปะมองคุณนันติดเลย เนี่ยเห็น eye contact เห็นไหมครับมองหน้า การทำอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราทำผิดจังหวะน้องหมาจะกลัวมันจะไม่มีทางมองครับมันจะต้องหลบตา มันจะต้องไม่สนใจคุณนันมันต้องวิ่งมาหาใครก็ได้ที่ไม่ได้ทำกับมันถูกไหมแต่ตอนนี้ถ้ารู้ว่ามันมีอย่างเงี้ยปุ๊บอะมันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัวมันอะคือจ่าฝูงจริงไหมเห็นปะนั่งเฝ้า เห่านะเห่าด้วยความเคยชินแต่มองคุณนันนะถ้าคุณนอนอาจจะไม่เห็นตอนนี้มันมองอยู่หน้าคุณนันตลอดเวลานะ นี่คือการ stand by ครับ stand by focus สิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทรมานน้องหมาหรือทำให้เขาเจ็บปวดนะแต่เราทำแบบมีจังหวะจริงๆก็คือให้เขาคิดตามว่าอะไรเป็นเหตุทำให้โดนอะไรเป็นผลที่จะได้ และทุกครั้งที่เราอยู่ในสายเราจะมี pattern เสมอว่าน้องหมาจะไม่มีสิทธิ์เลือกจังหวะที่1เราจะเลือกให้เขาเสมอเป็นจังหวะที่1นะทำให้หนึ่งอย่างถ้าเขาพยายามระวังตัวรู้สึกว่าคุณนันแข็งแรงกว่าเขาจะมองคุณนันอย่างนี้ที่เขากำลังมองอยู่ แล้วคราวนี้เวลาเขาจะเห่าอะไรก่อนปุ๊บเขาจะเริ่มเคยชินกับการมองคุณนัน คุณนันพาคนเดินเข้ามานะคุณนันมีท่าทีที่คุยปกติไม่มีเสียงความท่าหวาดกลัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเริ่มอินและเริ่มศึกษาผ่านเราว่าคุณนันอ๋อคนนี้คือแขกที่มาปกติไม่ได้มีอะไรร้ายกาจไม่มีอะไรที่ไม่ดีเขาจะเริ่มปรับตัวครับเขาจะปรับตัวด้วยตัวของเองโดยที่เราไม่ต้องคอยชมทุกเรื่อง มันก็หยุดได้นะ แต่มันเครียดมากนะลิ้นไม่เก็บเลย ธรรมดาถ้ามุดมีเสียงแบบตะเกียครับเหมือนเผลอมีเสียงมันจะเห่าปะ
เห่ากระรอกกระรอกเลยก็เห่า ใช่ถ้าเห็นกระรอกเห็นคนอยู่ด้านนอกบ้านก็เห่า
ก็คืออะไรที่ไหวอยู่ตรงหน้าต่างอะไรคือเห่าหมดมันต้องสอนให้มันคิดอะครับไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการเป็นโค้ชมาเหรอเดินหนีละ มันลังเล ทิ้งได้ไหมว่าจะคุมไอ้นี่มันอยู่ไหมว่าแม่นันจะไหวไหมว่าเห็นไหมมันมอง eye contact ดีเนี่ยมองยกหน้า ลองเขาพิจารณาครับไม่เป็นไรเราลองเขาพิจารณาว่าแบบเขาจะทำยังไงกับชีวิตเพราะฉะนั้นคือเวลาเราทำครับเราก็จะทำเฉพาะไอ้ส่วนที่เราไม่ชอบ เราไม่ต้องไป force เขามากว่าอันนี้ก็ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้ คุณนันอยากนั่งนั่งได้นะ ดูน่ารักขึ้นนิดนึง ถึงสูงไหมนะ ชีวิตเก่งมาก
จะไม่เก่งมาก
ใช่ใช่แล้วก็เวลาเราฝึกหมาครับพยายามอย่าเขินทำไปเลยมันจะคุ้ม เก่งมากที่ให้เสียงสูงเลยเสียงผิดปกติหรือว่าเป็นแบบวอลต์ดิสนีย์เลยครับเพื่อให้น้องหมารู้สึกว่าเขามาถูกทางสมมติผมยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วสักพักอ่ะสัก10 วิ เขาไม่เห่าก็เรียกชีวิตทีนึงแล้วให้ขนมแล้วค่อยๆเพิ่มเวลาเป็น15 วิทีนึง20 วิทีนึงนาทีนึงทีนึง2 นาทีทีนึง ค่อยๆไปนะ คือให้เขาอย่างน้อยเขาให้มีภาพจำว่าถ้าเขาไม่เห่าก็จะไม่โดนฝึกนอกจากไม่เห่าแล้วเนี่ยจะมีแม่เสียงสูงแล้วก็ให้ขนมด้วย แต่ในช่วงแรกๆเนี่ยเอาไปมาว่าสักทุก5 วิทุก10 วิอ่ะเขาไม่เห่าปุ๊บก็ชมได้เลย อย่างนี้ได้นะ
จะไม่เก่งมาก
ใช่เพราะปัญหาเขาคือเห่าเยอะใช่ไหมครับ ค่อยๆทีละเรื่องทีละเรื่องไม่มีปัญหา นั่งลง
สิบมันต้องสิบ
Sit Goodbye Sit Goodbye ชีวิต Sit เอามือหน่อยอีกข้างหนึ่งอีกข้างดีกว่าอีกข้างหน้าเก่งมากอันนี้ครับคือช่อง skill คือช่อง skill เนี่ยต้องเข้าใจว่าหมาสั่งที่สั่งได้ครับไม่ได้แปลว่านิสัยจะดี คราวนี้เวลาเราจะทำครับผมแนะนำว่าให้ขัดคำสั่งเขาก่อนให้เขารู้สึกโอเคก่อนแล้วก็เวลาที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราค่อยมาใส่ช่อง skill เนี่ยเห็นหางไหมไม่เกินหลังเห็นไหมที่ผมบอกถ้ามัน confidence นะหางมันจะจุกอยู่ที่หลังเดี๋ยวคุณเดินไปก่อนนะ